สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมจะพามาห้าง Aldi ครับ เราจะไปดูกันครับว่าเราจะได้อะไรบ้างครับนี่ครับ ทางเข้าครับ Aldi แดดแรงครับแต่ว่าหนาวมากครับย้อนแสงครับเป็น อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตขายของที่ ราคาถูกกว่า ห้างอื่นนะ ราคาถูกยังไงนะเพราะว่าการจัดวางของเขาจะวางแบบ คือเขาไม่เน้นพนักงานเยอะอะคือเขาจะวางแบบไม่สวยอะวางแบบวางวางไปเลย ไม่ได้เน้นสวยงามเหมือนห้างอื่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเรา จะได้อะไรบ้างฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักนะ พวกผักต่างๆ นี่ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์แช่แข็งฮะ ก็ มีพวกหมู พวก เนื้อสัตว์ อะไรต่างๆอะเยอะเลยฮะ นี่ก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตอะไรพวกเนี้ย ก็มีให้เลือกหลากหลายดีฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแซลมอน แซลมอนรมควันอะซึ่ง ผมนี่ชอบกินมากฮะ แต่ว่าราคาก็ เอาเรื่องเหมือนกันฮะ สามสามเหรียญกว่า เกือบสี่เหรียญ ก็เกือบสองร้อยเหมือนกันนะแต่ลดราคาอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยครับ แซลมอนที่นี่อร่อย ก็ ประมาณนี้นะครับ ช็อปแถวๆนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันทั้งนั้นเลย ก็จะมี พวกชีส พวกเนยต่างๆ ก็ถูกดีครับชีสพวกเนยเนี่ยถูกดี ถูกกว่าราคาที่เมืองไทยเยอะเลยฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกน้ำดื่มอะพวกโค้กพวกอะไรอย่างเงี้ย วางก็จะประมาณนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆพวกไวน์พวกเบียร์อะไรอย่างเงี้ย นี่ครับท่านผู้ชม ผมมาเจอของเอเชียแล้วฮะ นี่ก็จะเป็นนี่เป็นเกี๊ยวซ่า เขียนว่าเกี๊ยวซ่านะ เกี๊ยวซ่า อยู่บนเชลฟ์ตรงนี้เองเจอแล้ว แล้วก็ น่าจะมาเจอ นี่ก็น่าจะเป็น อาหารอินเดียไหมฮะ มันก็น่าจะ ช่วยเราได้นะ เห็นว่าคลายความคิดถึงบ้านไปได้มันน่าจะเป็นเหมือนข้าวราดแกงแหละ อ่าก็จะมีพวก พริก แล้วก็แกงถั่วหรือแกงไก่เนี่ย จะเป็นแกงถั่วนะ นี่มีหลายให้เลือกมีหลายอย่างให้เลือกเลยหลายหน้าให้เลือกเลย นี่น่าจะเป็นถั่วนะครับ เจอแล้วครับ เจออย่างนี้แล้วเราต้องลองอะ โอเค เดี๋ยวไปลองคิดเอาไปลองชิมกันนะว่าจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง อยู่ชั้นตรงนี้นี่เอง ของเอเชีย แล้วก็จะมีพวกไส้กรอกต่างๆนะของเยอรมัน พวกแฮมอะไรพวกเนี้ย ราคาก็ โอเคครับไม่แพงเท่าไหร่ครับรับได้พวกแฮมพวกอะไรก็ถูกดีฮะมีลดราคาด้วยฮะ เขาบอกว่าไส้กรอกของเมืองนี้เองอ่ะอร่อยฮะ ผมจะลองดูเหมือนกัน ลองดูฮะ ก็เสร็จ เราลองดูฮะว่าจะเป็นยังไง ดูอีกว่าจะเจออะไรอีกฮะ ก็ เจอของเอเชียที่ตรงนี้แล้วก็ทีนี้ก็สบายใจได้แล้วฮะ ห้างใกล้ๆบ้านนี้เอง ครับผมก็หลังจากที่เรากลับมาจากซื้อของแล้วฮะ เราก็มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างฮะของใช้ประจำวันของใช้ประจำตัว แล้วเราหมดไป เท่าไหร่ครับ เรามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างฮะที่เราได้มา ของทั้งหมดที่เราได้มาก็มีประมาณนี้ครับ ก็จะมีนะครับ นี่น่าจะเป็นอาหาร อินเดียนะครับอินเดียเห็นแล้ว มันน่าจะถูกปากถูกปากคนเอเชียอย่างเราอะ ด้วย chili con chili con อะไรสักอย่างฮะ mit Rind Rind นี่เนื้อนะครับภาษาเยอรมัน ครับ อ่าพริกแล้วก็เนื้อแล้วก็ข้าวโพดเนี่ย หน้าตาก็น่าจะมีประมาณนี้ เรามาดูกันอีกทีนึง แล้วก็จะมี นี่เป็นเกี๊ยวซ่าฮะโอ้ ไม่คิดว่าจะมีฮะอยู่ใกล้ๆห้างใกล้ๆบ้านนั่นเอง เกี๊ยวซ่า เดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนครับ แล้วก็จะมีไส้กรอกเขาบอกว่าเป็นไส้กรอกของเมืองนี้เลยฮะเมือง เนิร์นแบกที่ที่ผมอยู่นี่คือเมืองเนิร์นแบกฮะ บอกว่าอร่อยก็เลยจะลองดูฮะ แล้วก็มีของใช้ครับ Nivea Body Milk ฮะ มัน ผมว่ามันจำเป็นนะครับสำหรับคน เอเชียอย่างผมเนี่ยมาอยู่ที่นี่มันเป็นเมืองหนาวอะ ซึ่งผิวแห้งอะเราต้องใช้ครีมพวกนี้ ทาไว้ กันผิวเราแตกอะผิวเราแตกอากาศมันเย็นอากาศแห้งมันจะแสบ แสบมากอะตามแขนตามขาอะไรอย่างเงี้ยก็เอาตัวนี้ อ่า บำรุงไว้ อ่าซึ่งอยู่เมืองไทยนะผมไม่เคยใช้ของพวกนี้เลยฮะ ไม่เคยใช้เลย มาอยู่ที่นี่มันจำเป็นมากครับ สำหรับคนที่ผิวแห้งฮะ แล้วก็จะมี แชมพู ครีมอาบน้ำแชมพูอะ ดูราคาครับ ตัวนี้ไส้กรอกนะ ไส้กรอกก็จะสองเหรียญยี่สิบเก้า ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะร้อยกว่าบาท ต่อไปก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะเกี๊ยวซ่าตัวนี้ ก็ สองเหรียญสี่สิบเก้า ก็ใช้ได้เหมือนกันนะราคาก็โอเครับได้ ส่วนตัวนี้ อาหารอินเดียตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดเก้าฮะ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ส่วนตัวนี้ Nivea Body Lotion สามจุดเก้าห้า ครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดเก้าห้า ไม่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 เท่าไหร่ครับ ส่วน ครีมอาบน้ำและแชมพูด้วยนี่ก็ ศูนย์จุดแปดเก้า ฮะ ทั้งหมดนี้ สิบสองเหรียญจุดแปดห้าก็โอเคครับ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควร ต่อไปเรามาชิม รสชาติของ ตัวนี้ อาหารอินเดียแล้วก็ เกี๊ยวซ่ากันครับว่ามันจะเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวสักครู่นะขออนุญาตเวฟสักครู่ นี่ครับเราจัดการอุ่นเรียบร้อยแล้ว นี่คืออาหารอินเดีย ก็ดูแล้วก็น่ากินดีนะ อาจจะถูกปาก คนเอเชีย นี่ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าทอดเสร็จแล้วเห็นไหมสีเหลืองอร่ามเลยแล้วก็นี่คือไส้กรอกฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ ก็ลองชิมดูเลยฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย กินกันเลย ลองดูซิรสชาติเป็นยังไง อืม อร่อยดีครับ เผ็ดๆนิดๆ มีถั่ว อาหารอินเดียก็ประมาณนี้นะครับ ถูกปากคนเอเชียครับ อืม ต่อไปเป็นเกี๊ยวซ่าครับ อืม รสชาติเอเชียเลยใช้ได้เลย เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะเห็นไหมเป็นรูปตัวปลา น่ารักเลยครับ น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า ต่อไปไส้กรอกนะ อืม นุ่มอร่อย สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาต กินมื้อเย็นก่อนนะครับ เนี่ยก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ